สวัสดีครับ วันนี้เย็นวันศุกร์ มาพูดถึงเรื่องบ้านเพื่อคนไทยกันต่อนะครับ ที่ผมพูดนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มี ความประสงค์ร้ายเลยนะครับแต่อาจจะไม่เห็นด้วยกับบ้านเพื่อคนไทย จริงๆไม่ได้คิดว่าจะไป หมูเขาจะหามเอาคานไปสอด หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าพูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆพูดด้วยน้ำใสใจจริงเนี่ยครับไม่ได้มี ของแฝงเร้น ไม่ได้เป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้เป็นฝ่ายแค้นที่อยากจะถล่มรัฐบาลเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาล ไปฟังพวก ไม่ได้เรื่องนะ <laughs> มาทำบ้านเพื่อคนไทยนี่ จะแย่นะครับผมก็เลยเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าผม หวังร้ายหรืออะไรพวกนี้นะครับก็อยากจะให้เข้าใจกันตามนี้หน่อยนะครับ ว่าที่พูดเหล่านี้นี่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบว่า ในแง่ที่เป็นลบต่อทางราชการทางรัฐบาลโดยเฉพาะนะครับตั้งใจที่จะพูดเพราะว่าเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการนะครับ และที่ผมพูดนี้ผมก็ไม่ได้เป็นนายหน้านะครับไม่ได้เป็นนักพัฒนาที่ดินนะครับขออนุญาตแชร์สักหน่อยนะไม่ได้เป็นนายหน้าหรือไม่ได้เป็นนักพัฒนาที่ดินที่แบบเสียผลประโยชน์จากการสร้างบ้านบ้านเพื่อ คนไทยนะครับ แต่ผมไม่ห่วง ว่าถ้าเราสร้างบ้านเพื่อคนไทยอย่างที่ท่านอดีตนายกทักษิณบอกว่าจะสร้างหนึ่งล้านยูนิต นะอย่างนี้ประเทศชาติคงเจ๊งแน่นอนนะ developer ทั้งหลายคงเจ๊งแน่นอน อย่าว่าแต่ developer เจ๊งเลยครับการแข่งชาติก็ยังเจ๊งด้วยครับ เพราะว่าการแข่งชาตินั้น เป็นหน่วยงานของราชการที่สร้างบ้านโดยเฉพาะใช่ไหมครับอันนี้ไม่ให้เขาทำเลยหนึ่งล้านยูนิตนี่ให้การรถไฟทำซึ่งไม่มีประสบการณ์ นะ การแข่งชาติไม่เจ๊งเลยครับพนักงานเขาตั้ง สามสี่ พันคนได้มั้งนะครับเหลือจะมากกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ แล้ว รัฐบาลต้องเอาเงินไปอุดหนุนไหมครับ ช่วยขาดทุนไหมครับ อย่างนี้จะใช้ได้ไหมนะฮะเป็นเรื่องที่ฝากไว้พิจารณาหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ การแห่งชาติที่จะเจ๊งเนี่ยครับนะ ธนาคารอนุเคราะห์อาจจะเจ๊งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดใช้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ปี หนึ่งล้านยูนิต สามแสน ยูนิตอย่างนี้คงจะเจ๊งแหงเลยครับเพราะว่า เงินที่จะมาบริหาร สินเชื่อนี่คงจะไม่พอนะครับเพราะเงินฝากอย่างเดียวก็ สองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว อย่างนี้ไม่ไหวครับ นะยังไงก็ฝากพิจารณาแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้เนี่ยก็คือว่า บ้านเพื่อคนไทยแพงไปโอ้แพงไปยังไง ราคาถูกๆนะเช่นว่าอยู่แถวกมสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ นะก็คือหลังปตท.เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปมา ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับพาหลานสองคนไปขี่จักรยานนะฮะผมเป็นอากงนะศรีภรรยาเป็นอาม่าคุณตาคุณยายคุณย่าปู่ย่าเนี่ยครับพาหลานไปขี่จักรยาน เยอะผ่านไปแถวนั้นแหละครับสวนรถไฟ นะสำหรับหลานก็ต้องใส่แมสมาหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าสำหรับผมสองคนก็สูดเข้าไปเต็มปอดเลยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อ่ะเรื่องนี้เนี่ย นะที่ต้องพูดถึงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่ปตท.เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นราคาถ้าเป็นขนาดสามสิบตารางเมตรเนี่ยนะครับก็ขายประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนหก นะถ้าเกิดว่าเป็น หก ห้าสิบตารางเมตรเนี่ยขายสามล้าน ซึ่งแถวนั้นก็มีโครงการคอนโดของภาคเอกชนขายในราคาใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกกว่าเขาหรอกครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะถูกกว่านี้ เพราะอะไรครับเพราะว่าที่ดินเราเช่ามาถูกถูก ที่ดินสิบห้าไร่เนี่ยนะครับเราเช่ามา สร้างคอนโด หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ยูนิต เช่ามาในราคาเท่าไหร่ครับ ร้อยล้านแต่ร้อยล้านนี่ไม่ใช่แปลงเดียวนะบอกร้อยล้านเนี่ยก็รวมทั้งที่เชียงใหม่ด้วยเชียงรากด้วยบางกอกน้อยด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับคือข่าวไม่ค่อยชัดเจนแต่เราๆเนี่ยนะสี่แห่งหรือจะมากกว่านี้ไม่แน่ใจนะครับสี่แห่งนี้เช่าที่ดินการรถไฟมาหนึ่งร้อยล้าน ในแง่หนึ่งเนี่ยทำให้การรถไฟเจ๊งได้นะเพราะการรถไฟเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยมัน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคุณไปเช่าหนึ่งร้อยล้าน นะครับมันไม่เจ๊งวันนี้จะเจ๊งวันไหนครับตอนนี้การรถไฟก็มีหนี้อยู่ประมาณ สองแสนล้านเอาเงินไปตู้ตู้หนี้ก็ยังดีหรือว่าเอาเงินมาใช้จ่ายอย่างอื่นพัฒนาการรถไฟก็ยังดีนี่เอาไปให้รัฐบาลเช่าทำบ้านเพื่อคนไทยนี่แค่ร้อยล้านคือแปลงแปลงนั้นแปลงเดียวคงไม่ถึงร้อยล้านอาจจะสักแปดสิบล้านแล้วราวนี้เนี่ยครับแล้วก็เฉลี่ยไปแปลงอื่นด้วย อย่างนี้สมควรเหรอครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าราคาที่ดินเราเช่ามาแปดสิบล้านเนี่ย คิดค่าก่อสร้างที่อะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยนะครับ เราควรจะขาย ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยครับประมาณ โทษทียูนิตหนึ่งเนี่ยที่สามสิบตารางเมตรเนี่ยควรจะประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน แต่รัฐบาลไปตั้ง หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้าน หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านสำหรับสามสิบตารางเมตรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสี่สิบตารางเมตรก็ตั้งไว้สองล้านสามแสนหก แต่จริงๆมันควรจะเป็นหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่ง แล้วก็ขนาดห้าสิบตารางเมตรเนี่ยครับใหญ่สุดเนี่ยที่ว่าขายสามล้านเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับถ้าที่ดินราคาแค่ ที่ดินราคาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยล้านเนี่ยนะครับ มันจะต้อง มีมูลค่าแค่ ราคาคอนโดนี้เนี่ยครับจะมีมูลค่าแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นนั่นเองจริงๆควรจะขายหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแต่ก็ไปขายสามล้าน นั่นคือห้าสิบตารางเมตรนะครับสามสิบตารางเมตรจริงๆควรจะขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทแต่ไปขายหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกนี่แสดงว่า ค่ามีกำไรจากการก่อสร้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยเยอะมาก เยอะมากๆนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านดูเนี่ยครับว่าเนี่ยผมวิเคราะห์ไว้ยังไงบ้างนะ ซึ่งการที่อย่างนี้นี่มันก็บริษัทรับเหมาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะกำไรเยอะเพราะไปเช่าที่ดินแสนถูก นะอย่างนี้นี่ไม่ไหวนะครับนะนี่คือด้านมืดเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำบ้านเพื่อคนไทยนะครับ คือนอกจาก การแห่งชาติจะไม่มีงานทำเจ๊งนะธนาคารก็ปล่อยกู้ไปเป็นแสนเป็นล้านหน่วยหน้าตาดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เจ๊งอีกเหมือนกัน นะการรถไฟก็เจ๊งอีกเหมือนกันเพราะไปให้เขาเช่าที่ราคา ร้อยล้านนะแปดสิบล้านนะครับในขณะที่ควรจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่ บางกอกน้อยเนี่ยครับสถานีรถไฟ ธนบุรีตรงนั้นเนี่ยผมประเมินไว้ตารางวาละ หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทนะครับ ไม่รู้เขาเช่ากันเท่าไหร่นะครับ นะอย่างนี้นี่ การรถไฟขาดทุนน่าดูนะจริงๆสหภาพแรงงานการรถไฟควรจะมาเคลื่อนไหวบ้างนะให้คุณตามไปเช่าอย่างนี้ถูกไหมเนี่ย สมควรหรือไม่นะครับ นะก็เลยขออนุญาตฝากไว้หน่อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะ คุยกันเนี่ยครับก็คือว่า ท่านรู้ไหมว่าการที่เราเช่าที่รถไฟอย่างนี้เนี่ยครับ นะแล้วเราสร้างเป็น คอนโดขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันไม่เรียกคอนโดนะเป็นห้องเช่า เพราะว่ามันไม่ได้ต้องตามกฎหมายพรบอาคารชุด ตามพระราชบัญญัติอาคารชุดนั้นเนี่ยเราต้องขายขาดเราถึงเรียกอาคารชุด แต่ถ้าเป็นอาคารเช่าสามสิบปีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เรียกว่า เป็นอาคารเช่า ไม่มีใบอชนะที่แบบว่าใบแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะครับหรือว่าโฉนดห้องชุดเนี่ยไม่มีนะครับมีแต่สัญญาเช่าแล้วเช่ายูนิตนี้นะราคาเท่านี้ ไม่มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะครับ และขณะเดียวกันก็ไม่มีนิติบุคคลอาคารชุดด้วยเพราะนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาสำหรับ อาคารชุด ที่มีห้องชุดขายนะครับห้องชุดทั้งหลายเนี่ยแต่ละห้องแต่ละห้องรวมๆกันแล้วเป็นหนึ่งอาคารชุดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ นะไม่สามารถจัดตั้งจัดตั้งเป็นนิติบุคคลอาคารชุดได้เพราะว่ามันไม่มี กฎหมายรองรับนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราคงจะทราบเนี่ยครับอันนี้เป็นการเซ้งระยะยาวสามสิบปีตามกฎหมายนะ คือกฎหมายไทยเนี่ยให้สามสิบปีแต่รัฐบาลไปคุยว่า ได้เก้าสิบเก้าปี แต่เก้าสิบเก้าปีแต่จริงๆมันแค่ สามสิบปีเท่านั้นเองนะครับ สามสิบปีนี่เขาบอกว่าถ้าเราจะเช่าเนี่ยนะเราจะต้องเช่าลักษณะว่า จบสามสิบปีแรกค่อยไปเช่าอีกสามสิบปีไม่ใช่ทำทีเดียวสองสัญญาในเวลาสามสิบปีแรกอีกสามสิบปีทำสองสัญญาในเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน สองสาม วันหรือ ปีสองปีจะต้องหมดอายุก่อนนะครับในกฎหมาย อันนี้เนี่ยครับนะ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตราห้าร้อยสี่สิบเขาบอกว่าอันอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ อันอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านห้ามมิให้เช่ากันเป็นกำหนดเวลาเกินกว่าสามสิบปีนะครับถ้า ได้ทำสัญญากันไว้กำหนดเวลานานกว่านี้ท่านให้ลดลงมาเหลือสามสิบปีนะได้แค่สามสิบปีนะครับกฎหมายยังไม่ได้แก้นะครับแต่ท่านบอกที่ให้เก้าสิบเก้าปีนะครับ แล้วก็อันหนึ่งนะครับบอกว่า กำหนดเวลาในการเช่าดังกล่าวนี้เนี่ยครับเมื่อสิ้นสุดลงนะเมื่อสิ้นสุดลงนะครับ จะต่อสัญญาอีกก็ได้นะจะสามารถต่อสัญญาได้นะครับแต่ต้องอย่าให้เกินสามสิบปีนับแต่วัน ต่อสัญญา เช่นถ้าเราต่อสัญญาไม่เกินสามสิบนับแต่วันต่อสัญญานะถ้าคุณต่อสัญญาวันนี้ เช่นคุณทำสัญญากันไว้เนี่ยนะมันก็ได้แค่สามสิบปีเนี่ยเช่นปีนี้ปีหกแปดใช่ไหมคุณทำสัญญาไว้ แล้วสัญญาฉบับที่สองก็ทำปีหกเก้าแล้วกัน นะดังนั้นมันก็ได้อีกสามสิบปีหลังจากปีหกเก้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเลยเถิดไปอีกนะครับ นะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบนะครับได้แค่นั้นไอ้ที่ต่อไปจะได้เก้าสิบเก้าปีหรือไม่นี่กฎหมายยังไม่ออกมานะครับ เช่นเช่นเดียวกับไอ้ที่บอกว่ารถไฟฟ้าจะให้วิ่งยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย ก็ยังไม่มีออกมานะครับนะดังนั้นอันนี้เป็นแค่ราคาคุยเฉยๆนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบเนี่ยก็คือว่าไอ้ทำบ้านเพื่อคนไทยอันนี้เนี่ยนะ สมมติถ้าเราจะเช่าไทยว่าเช่าต่ออย่างที่ตามกฎหมายตามที่เขียนไว้ในบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยบอกว่าถ้าหลังจากห้าปีไปแล้วนะขายต่อได้ฟันทำกำไรได้นะครับ พอขายต่อได้เนี่ยมันก็เกิดว่า ขายต่อได้ในเวลาเท่าไหร่ สมมติถ้าเกิดเก้าสิบเก้าปีนะก็ขายต่อได้เหลือเก้าสิบสี่ปี แต่ถ้าตามกฎหมายมันแค่สามสิบปีคุณหมดสามสิบคุณใช้ไปแล้วห้าปีใช่ไหมถ้าคุณให้เขาขายต่อเนี่ยขายต่อนั้นก็คืออีกยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองไม่ใช่อีกสามสิบปีนะแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง จะได้ไม่สับสนนะจะได้เข้าใจตรงกันเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะไม่มีนิติบุคคลบ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้ไม่นิติบุคคลอาคารชุดนะครับมันเพียงแค่ว่าอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ทางเจ้าของโครงการเนี่ยก็เก็บค่าส่วนกลางเท่าไหร่ยังไงเขาก็กำหนดเขาเองนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามเพราะเราเป็นผู้เช่า เราเป็นผู้เช่าเราไม่ใช่คนซื้อนะครับนะเราได้แค่เช่าระยะยาวนั่นเอง นะ ซึ่งก็นานพอสมควรเนี่ยนะครับแต่ว่านะแต่ว่าการเช่าระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนซื้อขายขาดนะครับถ้าซื้อขายขาดก็อีกเรื่องหนึ่ง นะอันนี้คือความเข้าใจที่เราต้องเข้าใจร่วมกันนะครับ แต่อย่างที่บอกเนี่ยที่พูดมาเนี่ยนะครับไม่ได้แบบว่าไปเกลียดชังรัฐบาลนะหรือว่าเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายแค้นที่จะมาพูด discredit รัฐบาลไม่หาไม่ได้นะผมเพียงแต่บอกเพราะว่าจะได้เห็นว่าความจริงมันเป็นยังไง ประชาชนก็ได้รู้ด้วยนะครับ ผู้มีอำนาจในการวางแผนต่างๆท่านอดีตนายกทักษิณหรือว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีช่วยผู้ช่วยรัฐมนตรีสส ของพรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยจะได้รู้นะว่าความจริงเป็นอย่างนี้ ผมอยากบอกว่าถ้าเราไปฟังพวกที่นะ คอยเทกระโถนเนี่ยครับผมไม่เชื่อว่าจะได้นโยบายที่ดีหรือว่าได้มาตรการที่ดีในการแก้ปัญหาอสังหาริมทรัพย์นะครับ นะจริงๆผมก็อยากจะพูดให้ฟังเนี่ยว่าควรจะทำยังไงบ้างนะเสียดายนะครับไม่มีโอกาสไปคุยให้ท่านฟังนะครับท่านมองว่าเป็นแบบเอ่อเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหาไม่ได้นะครับผมก็วิจารณ์ตามเนื้อผ้า อย่างเมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนนี้ตอนเนี่ยทุ่มทุ่มกว่าสองทุ่มเนี่ยครับผมก็พูดถึงเรื่อง คาสิโนอันนี้ผมเห็นด้วยนะคาสิโนแต่ว่าไม่ควรจะเป็นลักษณะผูกขาดควรจะมีลักษณะที่เปิดเผยเนี่ยครับแล้วเราก็จะได้ภาษีมาบำรุงประเทศอันนี้เป็นข้อดีที่ควรจะทำนะครับตอนที่ออกพรบนี้มาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ลงคะแนนเสียงร่วมกันเห็นด้วยแต่ตอนนี้มีคนมาเคลื่อนไหวนะนี่คงจะเป็นฝ่ายแค้นฝ่ายค้านอะไรพวกนี้ไปนะครับความจริงแล้วคงจะมีนะไปว่างเราก็มาคุยเรื่องคาสิโนกันต่อแต่วันนี้เราคุยเรื่องบ้านเพื่อคนไทยนะครับซึ่งสรุปก็คือหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอาคารชุดนะมันเป็นห้องเช่านะครับตามระยะเวลาเช่นกี่ปีก็ป้าไปเนี่ยครับเราทำสัญญาเช่าฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองเนี่ยในเวลาใกล้เลี่ยกันเพื่อให้มีผลในระยะเวลาปีที่หนึ่งถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบไอ้นี้ไม่ได้นะครับไม่มีผิดกฎหมายนะครับทำไม่ได้ นะฮะอีกอย่างนึงก็คือว่าเราจะไป มีคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมาบริหารเนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นเจ้าของเป็นคนบริหารเอง แล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกตามที่รัฐบาลบอกเนี่ยผ่านไปห้าปีสามารถขายต่อได้ขายต่อนี่ก็คือถ้าเก้าสิบเก้าก็คือเก้าสิบเก้าลบห้าก็เหลือเก้าสิบสี่ปีหรือถ้าสามสิบปีก็คือสามสิบลบห้าก็เหลือ ยี่สิบห้าปีคนซื้อต่อไปก็ ครอบครองได้แค่ยี่สิบห้าปี นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคอนโดที่สร้างเนี่ยครับเราเช่าที่ดินมาราคาแสนถูกเซว่าประมาณสักแปดสิบล้านบาท ซึ่งถ้าแปดสิบล้านบาทจริงนะมันควรจะสร้างขายยูนิตหนึ่งเนี่ยสามสิบตารางเมตรเนี่ยควรจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทแต่นี่รัฐบาลไปตั้งหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกนี่แสดงว่าแพงเกินไป นะถ้าเกิดว่าที่ดินตารางวาละสามแสนในเรื่องหนึ่งนะ แต่นี่ที่ดินเราไปเช่ามาตารางวาถูกมากเลยคือทั้งสิบห้าไร่เนี่ยแค่แปดสิบล้านนั่นเองนะครับนะแต่ว่าถูกมากนะหรือว่าถ้าขนาดสี่สิบตารางเมตรเนี่ยนะ ทางรัฐบาลบอกว่า จะให้เช่าระยะยาวหรือขายเนี่ยราคาสองล้านสามแสนหกแต่จริงๆมันควรจะเป็นแค่หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งนั่นเอง และยิ่งถ้าเกิดระดับห้าสิบตารางวาเนี่ยครับนะก็ขายสามล้านใช่ไหมจริงๆถ้าคิดตามต้นทุนที่ราคาที่ถูกเนี่ยครับมันควรจะเป็นแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าเท่านั้นเอง นี่แสดงว่าเราค้ากำไรเกินควรกับบ้านเพื่อคนไทยนะครับ นะแต่ยังไงก็ตามแถวๆรอบนั้นเนี่ยครับราคาล้านครึ่งล้านห้าถึงสามล้านเนี่ยยังมีเยอะแยะนะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยเนี่ยตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยไล่ไปถึงแถว เตาปูนแถวกมสิบเอ็ดแถวนั้นเนี่ยนะครับก็ มีขายอยู่ไม่เกินสามล้านเนี่ยตั้งหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหน่วยถ้ารวมมือสองด้วยนะอย่างเช่นแถวโชคชัยสี่เนี่ยคอนโดมือสองเนี่ยครับสองล้านแปดแสนบาทต่อยูนิตเท่านั้นเองถูกกว่าเยอะเลย นะผมว่าเราไปซื้อบ้านเก่าแล้วก็ให้เขาคิดดอกเบี้ยถูกๆนะดีกว่านะครับนะให้ธนาคารอนุเคราะห์ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยลดก่อนเดี๋ยวบริษัทแล้วธนาคารอื่นก็ต้องลดตามบ้างเพราะไม่มีลูกค้าไปกู้ใช่ไหมครับ นะถ้ายังไม่ยอมอีกนะจะบอกธนาคารทั้งหลายถ้าคุณยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยนะผมจะให้แบงก์นอกมาแข่ง นะซึ่งแบงก์นอกดอกเบี้ยถูกกว่าอยู่แล้วเอาไหมล่ะนะเขาก็ต้องยากจะยอมนะครับเพื่อส่วนรวม นะนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้นะครับสำหรับกรณีนี้อ่ะดูนิดนึงนะครับก่อนจะ ไปพักแบบ พักผ่อนกันนะเพราะวันนี้วันศุกร์เย็นซะด้วยนะมีคำถามอะไรบ้างไหมดูนะครับ ใน Facebook นี่บอกว่า ก็เหมือนทำมาหาน่าเหมือนหาเงินหาทองมาให้ลูกหลานท่าน ทำมาหากินนะไม่คิดดอกนั่นแหละหรือจะรวมยอดตั้งแต่เล็กจนโตคิดดอกร้อยยี่สิบละครับ มันมีชุดความคิดแบบนี้ไหม ระหว่างรัฐกับประชาชนเขาเหมือนพ่อกับแม่เอ้ยเหมือนพ่อแม่มีโอกาสให้ลูกหลาน อันนี้ไม่รู้เข้าใจไม่เข้าใจนะครับรู้เขียนว่าอะไรนะยังไงลองเขียนมาใหม่นะครับ นะ มีอีกไหม ว่าเสียดายนะไม่มีนะอันนี้ใน Facebook เนี่ยนะครับนะไม่มีคำถามในเรื่อง TikTok หน่อยเรียน TikTok นิดนึง TikTok บอกว่าอาจารย์ครับวิเคราะห์ค่าเงินบาทเวลานี้ควรได้แข็งค่าหรืออ่อนลง หลังจากทรัมป์ขึ้นสู่ผู้นำอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะขออนุญาตผ่านไปก่อนนะครับ นะมิสเตอร์คาร์เตอร์บอกสมเหตุสมผลดีนะขอบคุณมากเลยครับ นะ อีกท่านนึงบอกเหมือนจะดีแต่ที่จริงเป็นการ หาแดกกับคนไทยนะ <laughs> ยังไงก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ลองดูนะครับนะ เรื่องบ้านเพื่อคนไทยก็ต้องคิดให้ดีๆแต่ก่อนที่จะซื้อ คุณ น้ำตายมทูตหมายชื่อแบบ แรงๆหน่อยนะน้ำตายมทูตบอกว่า อาจารย์ก็วิเคราะห์ค่าเงินบาทอ้าวโธ่ค่าเงินบาทนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้นะผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ มีอีกไหม โอ้มีคนดูเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีความเห็นนะครับ มีอีกไหม อ่ามีว้าวด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ เออ อ่ะไม่มีไม่เป็นไรนะวันนี้อาจจะเป็นเพราะเป็นเป็นวันศุกร์นะครับนะอาจจะหลายๆท่านคงพักผ่อนอยู่ยังไงก็ have a nice weekend นะครับขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับจะได้แข็งแรงนะครับ โชคดีนะครับนั้นขออนุญาตร่ำลาไปก่อนนะว่างๆเราค่อยมาคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ